น่ะ
ค่ะ
ตะคริวมันกินแขนแล้วก็ชาไปถึงปลายนิ้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ทุกวันนี้ไม่เป็นแล้ว
โอ้ค่ะเยี่ยมเลย
อืม ของเพื่อนคุณนายวันเพ็ญ
ค่ะ ค่ะ
ก็จากตอนเช้าเกิดตื่นขึ้นมากำไม่ฝาดฝาดบ้านไม่ได้เพราะว่าชามือ
อ๋อค่ะ
ปลายนิ้ว
ค่ะ
โดยที่เขาไม่มีโรคแทรกซ้อน
โอ้ค่ะ
แต่ตอนนี้เขาปกติแล้ว
โอ้สุดยอด
เออ
โอ้โห ตอนนั้น
อันนี้
ตอนนั้นพี่นาบอกว่าเป็นอะไรนะ
มัน
เป็น เป็นตรงบ่าเนาะ
บ่าก็ตอนนี้หายแล้วก็ตั้งแต่บ่าต้นคอปกติต้องให้สามีนวดทุกคืนต้นคอมันตึงแต่ตอนนี้สามีสบายมากบังคับให้กินต่อ
ค่ะ โอ้ <laughs> สุดยอด
เขาจะได้บอกว่าไม่ต้องนวดแล้วนะข้าไม่ต้องนวดแกแล้ว
เจ๋งมากค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่นาดินดีแล้วอยากส่งต่อเนาะ
เออ ก็บอกบอกอยู่แต่ละคนแต่เขาอาจจะเจอแต่คนต่อต้านเหมือนเรานั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นคนต่อต้าน
เออ คราวนี้พอเป็นไงคะตอนนี้
เออแต่ มาเปิดใจรับเพราะว่าโดนกันก็ยอมไม่ไหว
<laughs> พอ
<laughs> ก็เลยโดนบังคับให้กินไปแก้วหนึ่ง
เป็นไงคะ
มันตอบโจทย์คำแรกเลยคำแรกที่ตอบโจทย์ก็คือมันอร่อย
<laughs>
<laughs> ตอบโจทย์ตามมาเรื่อยๆคือตอนนี้ก็มาเรื่อยๆก็เห็นมาเรื่อยๆจากที่ปวดเมื่อยเจ็บชาก็ไม่เป็นต้นคอตึงปวดหัวข้างเดียวก็ไม่เป็น
ใช่ไหม ค่ะ โอ้ สุดยอดเลยเห็นไหมคะ
อืม แต่เสีย